เชิญชวนนะคนที่อายุ
ครับ
สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ มาคัดกรองนะครับ ความเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยมีแนวโน้มเนี่ยป่วยเป็นเบาหวานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานในปี หกสิบห้า เมื่อปีที่แล้วเขามีอยู่ประมาณ สาม ล้านนะ
โอ้โห เยอะนะ
ใช่ แล้วเบาหวานมันก็มีอยู่ สอง ประเภทหลักๆนะ มีแท้กับเทียม
ครับ
นะครับ บางคนถึงขนาดก็ต้องฉีดยา ผมในตอนเป็นนี่โหฉีดยาเลยนะ
มันต่างกันยังไงแท้กับเทียม
ฮะแท้กับเทียมคือบางคนมันมาจากกรรมพันธุ์
อ่า
แต่บางคนมันมาจากอาหารการกิน
การกินครับอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเค
มันจะมีสอง สองลักษณะ
ครับ
นะครับ การป่วยมันก็จะแตกต่างกันไป มันก็อยู่ที่ที่การควบคุมปริมาณ จริงๆไม่ใช่ปริมาณน้ำตาลอย่างเดียวนะ
ครับ
มันมันมันหลายอย่าง เพราะว่าอย่างเรื่องข้าวอย่างเงี้ยมันก็ไปแปลงเป็นน้ำตาลได้เหมือนกัน พวกแป้งอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเราไปกินน้ำตาลเป็นหลักนะ
อืม ครับ
<laughs> มันเป็นอาหารหลายๆอย่างที่เรากินใช่
มันแฝงมาครับ
มันแฝงมันหลายๆอย่างนะครับ ฉะนั้นนะครับเขาบอกว่าการคัดกรองเนี่ยตอนนี้มีแค่ สิบสี่ ล้านคนนะครับที่ไปคัดกรองก็คือในช่วงอายุ
อืม
สามสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้รับการคัดกรองเนี่ยอีก แปด ล้านคน
ครับ
เพราะว่าคนในช่วงอายุเนี้ยนะครับ สามสิบห้า ปีขึ้นไปมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน
อืม
ฉะนั้นควรที่จะไปคัดกรองถ้าเรารู้ก่อน
ครับ
นะครับ เราจะได้ควบคุมตัวเองได้
อ่า
นะครับ ถ้าคนที่มีเบาหวานเนี่ยสมมุติไปเจาะน้ำตาลปลายนิ้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถือถือว่าสูงไหมถือถือว่าเกินฐานแต่ยังสามารถควบคุมจากการกินได้ คือคุณสามารถที่จะหายจากการรับประทานอาหารได้
อืม คือพอไปตรวจแล้วหมอเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณเยอะไปนะ
อ่าอ่าอ่า
คุณควรลดอันนี้นะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอ๋อไอ้นี่กินมากไม่ดี
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
คือกินได้แต่กินน้อยลง กินไอ้นี่เพิ่มขึ้นเพื่อเสริมอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม ถูกต้องอย่าให้ไปถึงขั้นเราต้องไปใช้อะไรนะ
ที่ฉีดนะ
บอกเข็มฉีดเลยอินซูลินอะไรพวกนี้ไม่ไหวนะครับ
อ่าครับ ครับ
เพราะว่ามันทรมานจริงๆนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้นะครับ ก็คนที่สนใจนะครับ ก็ลองไปคัดกรองเบาหวานได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ แต่เกณฑ์เงื่อนไขของเขาก็คือว่าต้องเป็นผู้ชายอายุแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะ
ครับ
ฟรีนะครับ ไปคัดกรองได้นะครับ จากทางกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับ ก็ฝากแจ้งกันไว้สำหรับพี่น้องประชาชนเนาะ เหมือนเดิมเบื้องต้นไปสอบถามที่อนามัย
ครับ
หรือว่ารพสต
ครับ ใช่
หรือโรงพยาบาลในอำเภอของท่านนะครับ
อืม